แล้ว
โอ้ยเจ๋ว
โจ๊กมี20ไหม
ทำไมบุญชาไม่นอน
แม่ไปเอากับพี่โจ๊ก20อ่ะ
โจกดวงมันเกาะหลังกันปะ มา
ตอนให้น้องแฟน
โยกดู โยกเหมือนกันเลย
เดี๋ยวเราเอากับพี่โจ๊ก20ด้วยลูก เอาใจไป
ไอโฟน เราจะทำอะไรกันเหรอ
มันเป็นจะจริงจากัน
มันจะผสมพันธุ์กันนะ
จะจริงจา
ตัวผู้กับตัวผู้มันทำได้ยังไง
นี่ตัวผู้กับตัวเมีย
เหรอ
จะจริงจากันแล้ว
แต่นั้นน่ะมันตัวผู้กับตัวผู้ดิ
จับจะจริงจาแล้วครับตอนนี้
ฮะ
จูมันออกแล้ว
มันวาคืออะไร
นี่โอ่งใหญ่อะแบกไปไว้นู่น
ดูแพงไหม ตัวเมียมันก็ไม่เดินหนีเนาะ
แม่ออกยัง
ยัง
แค่รุนแรง